นะใหญ่นะตัวนี้นะ เล่โลกตาตะกิดนะว่าตัวนี้เล่โลกตานะ
มันนะก็เบ้เลยวะ นาก็เคยไหมนาก็ปีเตอร์
อ๋อ
นาก็ปีเตอร์แต่ว่าคนเก่งเกียรติมาเกียรติมาเกียรติตุ่มมาจำได้ไหมตาตัวเอง
ตัวไหนบางคน โอ้จนไอ้โอ้จนไอ้หลังบ้านเดือดเลยว่าจะ
นะกุ้ง นะแต่คนมาเกียรติตุ่มมาเกียรติตุ่มมา มาแล้วมาแล้วดูได้
โอ้โหเดินทางเข้ามาแล้วนะโอ้เดินทางเข้ามาแล้วนะทำไมนะ
คนเกียรติได้
ตัวที่เดินทางเข้ามาทีหลังนี่ก็คือหลัง
นาก็ไหนวอเตอร์ตัวเอง
ซาสกายเล็บเรือบักโตกองในกองหนองกายบานกระเตดินนะตัวนี้จะนาปักบนหนึ่งครั้งนะ
เด็ก นาปากคน นี่ตัวเองนาก็มีเตอร์มันตัวนาตัวเอง
ตัวนี้จะนาปักบนหนึ่งครั้งนะท่านเองนะ
นั่นนาปากคน ครับ
ตัวดำนาปักบนมาหนึ่งครั้งนะวันนั้นนะ
นาก็มีเตอร์แต่บางคนนู้น วันนั้นจำได้ไหมเดี๋ยวว่าคนเกียรติคน
หลังซาสกายเล็บเรือบักโตกองหนองกายบานกระเตดินนะ ตัวเก้าอันเปนี้นะจนหุ่นเปหุ่นจนจองหุ่นเปหุ่นหนาหุ่นตัวเก้านะ รุ่นเปตัวนี้ ตัวแดงจนหุ่นเดียวเปหนาปักบนนะ
ตัวดำอยู่นั่นเดียวนะปักบนมันจะตัวแดง
ตัวดำจนหุ่นเดียวนะตัวดำจนหุ่นเดียว
เย้ยตัวแดงเย้ย
ตัวดำจนหุ่นเดียวนะ
น้ำหนักไม่ใช่เยอะน้ำหนักมา
หนาปักบนนะ
นะครับพี่น้องครับคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่สี่นะครับกล้องสนามสติงปลานะครับปลาสมุทรปลาสติงปลา นะครับบอลจะย้ายไปอยู่ที่อะไรเกียรติยินเลยนะอะไรนะก็อย่างนั้นนะ
โบยินมาตายิน
โอ้ตายินนะครับบอลจะย้ายไปอยู่ตายินนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่
อ๋อมานู่น
มันในน้ำผู้ใหญ่ชู
แต่ก็ได้ดินเหรอ
มาดิ ตายินนี่
อ๋อ บ้านมึง
นะครับบอลนี้กำลังจะปิดตัวนะครับเพื่อจะย้ายไปอยู่ที่ตายินนะครับตอนนี้นะครับบอลสติงปลานะครับต่อไปจะย้ายไปอยู่ที่หน้าบ้านผู้ใหญ่ชูเลยนะครับ พี่น้องครับคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่สี่ครับ
ว่าคนนี้เป็นคนที่เต้นะว่าคนนี้เป็นคนที่เต้นะจะเป็นนะ
ข้ามาก่อนนะครับ ข้าวเทมนรงนะครับหรือว่าไอโจมานะครับใหญ่น้ำหนักดีเวทใหญ่ครับนะครับเวทใหญ่กับเวทใหญ่ครับ
ตัวเก้านี้ใหญ่นะใหญ่แต่ว่าก็สั้นก็อยู่ใน
นะครับตัวดำ นะครับหนาปากคนนั้นคนเกียรติฝีมือดุดๆพี่น้องเลยตัวดำคนเกียรติฝีมือดุดๆครับ
ตัวเก้าใหญ่นะจะเป็นนะ เกียรติสัตตีเกียรติตุมดี
คนเกียรตินะพี่น้องต้องหวังมวยจับโคกันนะครับตัวดำนั้นมันไม่เคยชนเปือนอยู่กันนะครับตัวดำมันไม่เคยชนเปือนอยู่กันนะครับ ตัวดำคือไอ้บักโตนะครับหนาปากคนนึ่งครั้งครับ บักโตมุมดำครับบักโตมุมดำครับ
ตัวดำเล็กอย่างนี้นะตัวดำเล็กอย่างนี้เขา
น้ำหนักนะครับ
ยาวก็กว้างนะตัวดำก็ยาว
นะครับ แต่ว่าช่วงไม่คาดนะธรรมจิกนะตัวดำคาดน้ำหนักแต่ช่วงไม่คาดนะครับ
ตัวดำเลวเล็กนะตัวแดงนั้นอยู่ลึก
ตัวแดงนั้นเปรตนี่จะนำใหญ่ครับพี่น้องครับตัวแดงครับประเภทไม่ค่อยชนนะครับโฉบให้ชนเขา
อยู่ลึกๆหน้าอยู่นะอยู่หลังลูกหมูนะตัวแดงนะ
นะครับตั้งให้จนป้าแล้วก็อ้วนโตดีนะครับตัวแดงนะครับเดินหน้ากุ้มโคล็อกโคดีครับแต่ว่าเข้าสั้นนะครับร่างกายจับเหมือนมูเลยนะน้ำหนักอยู่แต่ตัวแดงนะครับน้ำหนักอยู่แต่ตัวแดงนะครับตัวดำไม่กัดช่วงเลย
เรามาเล่ตัวแดงกันบ้างนะโอ้เรามาเล่ตัวดำกันบ้างนะตัวเองนะ
นะครับตัวดำไม่กัดช่วงเลยครับเข้ายาว
นี่คือหลังซาตัวดำนะหลังซาตัวดำนะ
แต่ว่าการน้ำหนักกับพี่น้องกับกูนี้นะครับ
หลังซาทางการน้ำหนักนะก็ยาวการตรงนะ
นะครับตัวดำนี่นะปากนะครับนาก้องปีเตอร์นาตัวแดงนั้นเดี๋ยวไปปาก คนที่อยู่แล้วนะครับ ตัวดำนี่คือไอ้บัก
ตัวดำมันก็ยาวคาดรุ่งคาดน้ำหนัก
ตัวดำมาลั่งหลักแควนมาหน้าหลักโตนะครับจนเป็นนะครับตัวดำกับวันนานี่คุณเกียรติฝีมือทุกครับ นะครับ
ตัวดำเล็กนะแต่ว่าตัวดำมันไม่ค่อยย่นนะนาลูกเกียรติมากันนะวันก่อนที่ปักบนนะ กล้อง เด้อ
นาไก่กูน้องเป็นต่อ นาก็สีลุง ตัวนี้พี่น้องตัวแดงได้ที่น้ำหนักนี่นะครับช่วงชกตัวดำไม่กล้าเลยนะครับช่วงชกตัวดำไม่กล้าตัวดำสูง นะครับช่วงชกไม่กล้าน้ำหนักครับพี่น้องครับน้ำหนักอย่างเดียวเข้ากับไม่กล้าครับ
ตัวแดงหนาอ้นตัวไปอ้นตัวดำมัน
นะครับโจมาเป็นแดงพี่น้องเล่มุมเล่
ตัวดำมัน
โตเป็นดำโจมาเป็นแดง
ตัวดำมันนามาอ้นเดียวนะตัวดำมันนามาอ้นเดียว
น้ำใจกับเงา นะครับตัวดำมันนาฟ้าพุ่นกับ
ไว้กินเกี่ยวปักเกี่ยวดิ ปัก
ตัวแดงไปเป็นที่น้ำใจนะครับ ดำจนกินไปเลย
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน มันใหญ่ในเมือง กินไม่เป็นเลย อายา อายา
ตัวดำยาวนะครับตัวความว่าตัวดำนะครับตัวการน้ำหนักนี้
บ้าน
คู่นี้เป็นคู่ที่นะครับ และหลังจากนี้จะเป็นคู่เอกคู่แรกครับพี่น้องครับ
ตัวดำคาดน้ำหนักคาดตรงโก้นะตัวดำคาดน้ำหนักคาดตรงโก้นะตัวนี้
310,000 บาทนะครับคู่นี้ส่วน310,000 บาทส่วนกลาง160,000ครับ
310,000 บาทนะคู่นี้310,000 บาทนะตัวนี้
ราคาดำต่อนะดำต่อที่7นะดำต่อที่7นะ
ดำตัวเจ็ดนะดำตัวเจ็ดนะดำตัวเจ็ดนะ
ช่วยอย่างกลางที่มาเบอร์หน้าบ้านไหมอ่ะ
เบอร์มานี่ ราคาดำต่อ7ต่อ
ดำโตนะดำโตนะราคาอยู่ดำนะตอนนี้นะ
ตัวแดง
ราคาอยู่ดำนะ
นี่นั่นนะครับตัวแดงโตกันนะ
7โตนะดำโตนะ
ดำต่อเจ็ด
ราคาดำต่อ7นะดำต่อ7
ปากคุณนะครับประมาณปากคุณอย่างใต้ต่ออยู่เลย
ตัวดำนาปากคนเล็กลูกเตะเขาได้ต่อรถนะตัวดำมันนาปากคนเล็กลูกเตะเขาได้ต่อรถนะตอนนี้
ดำโตนะดำโต
ดำโตนะดำโตนะดำโตนะ ต่อเลยดำโตนะต่อนะ
ดำต่อดำต่อนะครับดำไปปักโคครับแดงกระโจมานะครับ
ดำต่อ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  ต่อนะดำต่อนะ
ต่อกับดำต่อ
เอาว่าปลอมนะว่าปลอมว่าปลอมว่าปลอม <laughs>
ไม่มีคนรอดมีคนรอด สี่รองสี่รองสี่รอง
ต่อสี่ลงนะต่อนะสองดำต่อสองเก้านะดำต่อสองเก้า สองเก้าต่อนะดำต่อนะ
ดำต่อต้องเก้าดำต่อเก้านะ
การน้ำหนักเป็นการตวงนะครับตัวดำสูงยาวนะครับตัวดำสูงยาวนะครับตัวดำสูงยาวไม่กล้าจวงนะครับตัวดำนะครับสูงยาวนะครับ
เอาหัวต่อหัวต่อเก้าได้เจ็ดตัวกรณีหัวต่อหัวต่อเก้าได้เจ็ดตัวกรณีนะ ไอแดงทิมมา
เตะต่อเลยดำต่อซี่เลยครับ
ตัว แดงอันอยู่เป็นน้ำหนักนะตัวดำมันช่วงจนดีนะแต่ว่าเบานะ
ราคาสองเก้าต่อเลยที่เราอีกตัวที่เราต่อ
ราคาเซ่ต่อนะเซ่ต่อนะ
ดำต่อซี่นะดำต่อซี่นะ ดำต่อซี่นะครับดำต่อซี่นะตัวดำมาล่างอยู่มั้งนะครับตัวดำมันแก้จนนะครับตัวแดงหยิบจนนะครับตัวนี้นะซี่ต่อซี่ต่อ
ตัวแดงเป็นตัวเดินเข้ามานะจนตัวแดงเป็นตัวเดินเข้ามานะ
ราคาสี่รองจะรองสี่
ไอแดงอัดมา
แดงเป็นตัวเดินนะครับตัวดำเป็นมวยนะผมบอกเลยตัวดำเป็นมวยนะครับเผื่อไม่ได้ว่านะครับราคาไล่ไปดำเลยครับซี่ต่อสองเจ็ดสอง
แดงรวบมาแดงรวบมา ตัวดำไม่จนเลยนะว่าจนนี้นะ ตัวดำฝีมือนะประเภทตัวดำฝีมือนะ
นะครับตัวแดงเก็บจนครับตัวดำนิ่งครับตัวนี้ครับ อย่าเพิ่งลงก่อนนะพี่น้องนะ อย่าเพิ่งลงก่อนนะครับ ตัวดำไม่เสียเปรียบพี่น้องครับการดำนักก็จริงแต่ไม่เสียเปรียบกับผมเลยมันชุ่งยาวเลยครับพี่น้องครับ ไอ้ดำนิ่งว่านะครับตัวแดงอันมาราคาซี่รอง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 
นี่เดี๋ยวกัน
ไอ้แดงกันมาไอ้ดำเวียงเข้าไป นะครับตัวแดงแต่ดำเตโนมาเตโนจากบัวได้ไหมดำ ราคาซี่รองครับ
ราคาสี่รองนะสี่รองสองเก้ารองสองเก้า
เซ่ลองนะเซ่ลองเซ่ลองสองเก้าลองนะสองเก้าลองสองเก้าลอง
วัวนะทำไมจง
รัวนะรัวนะตัวดำนะ
ดำเวียนการรัวนะเวียนการรัวแดง
ที่มา มันเดี๋ยวว่า
ไอ้แดงกันมาแดงกันมา
ไอ้แดงอัดแดงต่อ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 
นะครับตัวแดงเก็บจนจังไปน้องครับ แดงเก็บจนเล่งไปน้อง นะครับตัวแดงก็จริงเก็บจนจริงแต่ทำไมตัวดำไม่ได้ไปน้องครับ 5 ต่อ 5รอง 5รอง5รอง
ตัวแดงบอกเก้า ยิ้มลงหัวตัว
ลอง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 
เสียราคาดำรองนะครับ5รอง6 รอง
หกลองลองหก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 ลอง
นะครับก็เรียกว่าตัวดำไม่ขออาวุธนะครับราคา6รองเลย6รองเลย
ตัวแดงเดินอัดเดินเข้าตั้มนะตัวแดงเดินอัดเดินมัดนะ
ราคาหกรองนะหกรองนะหกถึงหกรองหกถึง
นะครับตัวดำตัวแดงตัวดำทำหน้าที่กับราคามาแล้วครับตัวดำทำหน้าที่กับราคามาแล้วครับ ราคา6รองนะครับ6รองนะตัวดำไม่ค่อยตั้มนะครับตัวดำเป็นตัวตั้งรับนะครับตัวนี้แดงเป็นตัวตั้มแดงเป็นตัวเดิน
หกลองนะหกลองหกลองตัวแดงเดินอัดเดินลุ่นนะ ตัวแดงเป็นตัวเดินเป็นตัวตั้มนะ
ต่อ
หกลงต่อหกลองนะ
หกมีต่อนะหกมีต่อนะหกมีต่อ
ต่อนะ
นะครับผมเลยว่าตัวดำไม่จนที่นะครับตัวดำทำหน้าที่ราคามาแน่นอนครับพี่น้องครับ5ถึงต่อ
ไอ้ดำอัดมา ดำก้มไป ถึงต่อ ต่อเลยต่อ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 
ดำต่อ
ดำต่อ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 
ผมเลยตัวดำทำทีเดียวราคาไรสมาชิกทั่วประเทศ
ตัวดำจน
แดงแคบจุนเหลือเกิน
ดำต่อนะดำต่อนะ
ต่อ นะครับตัวดำตัวแดงตั้มจังแล้วนะครับตัวดำไม่รู้เรื่องพี่น้องครับ ซึ่งผมเลยบอกตัวดำอาวุธทั้งสี่ไม่ราคาไรครับเราต้องเล่จังหวะดีๆครับเราต้องเล่จังหวะดีๆเล่เป็นด้วยเป็นครับ
ดำต่อมันต่อ
ราคา2 9ต่อนะครับดำต่อ2 9 4
ราคาดำต่อสองเก้าสี่ลงนะดำต่อสองเก้าสี่มีลงนะ
เรียบร้อยนะครับตัวดำจนละเอียดแรงพี่น้องครับฝีมือสุดๆเล่ว่าป่าหัวป่าตัวเป็นนะครับตัวแดงจนพลิกตัวแล้วเก็บจนเก็บป่านะครับตัวดำมันไม่ได้ไม่เสียเปรียบเลยครับพี่น้อง ชนละเอียดด้วยครับราคาส่งเท้านะครับ
ส่งข่าวต่อสี่ลง
หัวก็โบก็นะ
นะครับแค่ที่ราคาขึ้นเนี่ยพอตัวแดงมันมาตามอยู่กลางรั้วนะตัวดำมาชนอยู่กลางรั้วนะครับก็กลัวตัวแดงต่อ10
3 นาทีพันนะ
ลัวที่นะครับ
3 นาทีพันนะหัวก็โบก็ราคาอยู่หลังซาสกายเล็บนะเรือบักโต
ราคาขึ้นก็บอกตัว แต่ถ้ามาแดงจับว่าตัวดำไม้นะครับได้ของดีก็ไม่ครับตัวดำไม่ตั้มจริงครับ
ตัวดำตัวโตหลังซาสกายเล็บเรือบักโตนะส่วนตัวแดงตัวรองนั้น 9ยิมนะลุง
ตัวดำชนละเอียดว่า ที่ราคาต้องเก้าต่อกับต้องเก้าต่อนะครับต้องเก้าต่อนะดำต่อต้องเก้าเลย
9ยิบนะลุงนะ
ดำบักต่อนะครับ
เรือโจมา
16ตรงนั้นนาช่วยยังไง
อ๋อนี่ไงผักท่อตัวนี้เหรอ
ลังซาบักโต
นาช่วยยังไง
เวียนรอแดงเวียนรถมา
ไอ้แดงเวียนแดงเวียงลบไปดำเวียนไป
ปากคนพี่
อ่าใช่ใช่ใช่จนไก่ทองไหมวันนั้น
ใช่ใช่จนตัวแดงที่จนลงจนชนะ มันเป็นรองพันสี่วันนั้นที่
แดงเชื่อแดงเชื่อเดินมาแต่หมดต้อยต้นนะ
ปากคน
เจ็ด
ส่งข่าวต่อที่ลงส่งข่าวต่อที่ลง
ช่วงนี้เป็นต่อเยอะเลยนะ
ตัวเรานี้เป็นต่อเพราะว่ามันตีไม่กว่าแดงไปใหม่ตัวเล็กด้วย ได้น้ำหนักอย่างเดียว
ต่อไหมมันต่อ
ราคาต้องเก้านะครับดำต่อต้องเก้าครับ
ตัวอนาคต
ไม่มีคนลองตรงนี้
แดงนักเลยไหม
ไม่มีคนลองตรงนี้
แดงยิงบุกนักเลย
สิบแล้วอย่างต่อเลยไปเปลี่ยนเลย
ดำต่อนะดำต่อ
ยอมไปเลย ดำต่อสองเก้านะดำต่อสองเก้า ในบอลสองเก้าเปิดอีกครั้งต่อนะ
ทำเล่ไม่ได้ทำผิดเลยเนี่ยตัวแดงเป็นตัวตรงเลยนะเนี่ยเป็นตัวแดง
มีต่อ
ต่อ
สี่ต่อนะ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 
ผมบอกเลยไปน้องกับ สี่ต่อครับสี่ต่อครับ
เปิดกันน้องกับเปิดไม่ได้เป็น
ตัวดำผมบอกเลยตามช่วยที่กันราคาไล่นะครับตัวแดงตามจังแล้วนะครับราคามาเตรียมแป๊บเดียวนะครับ
ไอ้แดงจุกไป
เพราะว่าอยู่กลางรั้วใจกับโป๊กนอกรั้วราคาไปดำครับ
แดงต่อสิไอ้ดำต่อสิดำต่อสิ
ราคาไล่ไปดำบันซี่เราครับ
ดำต่อสิสามมีลองนะดำต่อสิสามมีลองนะ
สี่ต่อสามลงสี่ต่อสามลง
โลกจำผมไม่ได้ตั้งชื่อเมื่อลำชาติดีกว่าตายนั่นนะพี่น้องครับ
ลงที่นะเลยนะ
ไปนะไม่รู้หน้าโลกนะครับตัวดำก็ดีครั้งหรือว่าล่ายันก็ดีครั้งเดี๋ยวมันเยียบครับ นะครับคุณจุดตายมันเปตัวยังอยู่ นะครับซึ่งตัวนี้ตัวดำจนเป็นมัว
สี่
สี่ต่อสองเจ็ดลองนะสี่ต่อสองเจ็ดลองนะตัวดำไม่ปะตายเลยนะว่าจนตัวดำไม่ปะตายเลยนะ
แรงพี่น้องตัวดำจนเป็นมัวแรงครับไม่ประตาเลยครับหลักตั้มไปตีครับ นะครับแต่ถ้าตัวดำเดินหน้าเนี่ยเดินไปมั่วๆเนี่ยระวังตัวแดงโตได้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยตัวดำชนละเอียดยิบเลยพี่น้องครับ
ทำไม่กวัดไม่ปะตายไม่กวัดไม่ปะตาย
ที่ต่อกับที่ต่อกูเลี้ยงเล่นตัวรองอย่างต่อเลยพี่น้อง ก็เลยว่าตัวแดงทำอะไรไม่ได้นะครับ ราคาสี่ต่อกับสี่ต่อดำ
ราคาสี่ต่อนะสี่ต่อนะ
นะครับตัวแดงเป็นตัวเดินหน้าก็จริงแต่มันทำไม่ได้เป็นจริงแบบนั้นนะพี่น้องตัวดำมันเลี่ยมดีว่า
ตัวแดงตื้อเดินมาตัวแดงตื้อเดินมา
สี่ต่อสี่ต่อ
ราคาบนล็อกเยียบๆนะราคาบนล็อกเยียบๆนะตัวนี้ไอ้อามีรวบ
เวียนรวมก้มนะ
แดงต่ำกัดตัวดำจุนายขึ้นบ้ายเลยพี่น้อง ป่าวัวกับเป็นป่าตัวดำนี้
แดงตัวเดินตัวยิกนะแดงตัวเดินตัวยิกขึ้น
จุดเล่นเลยดำ ไอ้ดำจุดเล่นเลย จุดเล่นเลยพี่น้องเล่นเลยดำจุดเล่นเลยช่องเจ็ดปีต่อแล้ว
ไอ้ดำก้มไปดำเบงไป ตัวดำอัดไปตัวดำเดินไป
ผมบอกเลยดำจุดเล่นเลยพี่น้องเล่นล่มเลยครับเล่นล่มเลย
เนี่ยยับไป
สามต่อเลยสามต่อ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 
ราคาสามต่อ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 
ราคาต่อ16ตรงนั้นกับใส่รองกับรอบไฟผมบอกเลยหน้าต่อว่าชนนะครับผมว่าเนี่ยตัวแดงจุดพิษตู้ทำไม
สามต่อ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 
สามต่อสามต่อ ราคาดำต่อสามครับ แต่ผมบอกเลยไอ้ดำมันต้องว่าไปเดินเล่าๆนะตัวแดงโตได้
ราคา3 ต่อ 2 5 ลองนะ 3ต่อ
นี่ตัวดำมันจุ้งพี่น้องกับจุ้งยาวกับได้เปรียบป่าวัวก็เป็นป่าตัวก็ดี
2 5ลอง
นอกก็เกรงไปก็ว่า
ตัวดำต้อยต้อยตัวดำต้อยต้อยมาไอ้ดำอีรวบ
ส่งงานรอง 3ต่อกับดำต่อกับดำบักต่อแดงไอ้จูมา
ตัวแดงกับสีกัวลบมา ไอ้ดำอีรวบดำก้ม
ตัวแดงต่อไม่ได้แต่มันจะจุ้งแรงไอ้ดำแบบ ไอ้ดำหลักตุบหลักต่อไปเรื่อยๆกินไปที่สเต็ปกินไปที่ละอิดเลื่อมไปที่ละอิด
ตัวดำหลังซาดสกายเล็บเรือปักโตนะเป็นตัวโตนะส่วนตัวแดงตัวรอง
จนกินอาวุธไปทีละอิดนะครับกินหน้ากินเลี่ยมไปทีละอิดครับกินเลี่ยมกินโซ่ไปทีละอิดครับ
9 ยิ้มนะลุง
นะครับถ้าเป็นมวยก็ลืมออกอาวุธได้เห็นชัดๆนะครับเตะขวาเตะซ้ายก้าวเหนือก้าวตัวครับ
เรือโจมา
นะครับกรรมการเน้นถานะครับ
ราคาอยู่ลำนะราคาอยู่ลำนะ 6 นาทีบ้านนะ6
ไปไหนดีนะตัวดำ
ต่อแล้วนะครับดำต่อส่งหาส่ง
นาทีบ้าน ดำต่อ2 5นะดำต่อ2 5
ไปแล้วไหมตัวแดงนั้น
ไม่วิ่งเลย
ไอ้ดำโค้
ไอ้ดำก้มไป
พี่น้องตัวนี้ทำอะไรไม่ได้สมัยนี้ครับ
ไอ้แดงจุกมาแดงจุก
วันนี้ก็บอกเลยว่าแข็งแรงนะ
ดำไม้ก็ปิงก็นะตัวดำไม้ก็ปิงก็ไป
นะครับผมบอกพี่น้องไปตั้งแต่ต้น
ไอ้แดงยกมาแดงยกมาแดงยกมา
ต้อย
ไอ้ดำต้อยมาเลย
นะครับถ้าตัวน้ำมีเปกันนะครับถ้าตัวน้ำมีเปก็ต้องเสียให้ใจอย่างเดียวพี่น้องครับต้องต่อต้องต่อดำต่อ
ดำต่อสองดำต่อสองดำต่อสอง
ต่อเลยต้องต่อนะต้องต่อนะ
นะครับผมบอกเลยตัวน้ำทำเปเครื่องให้ใจอย่างเดียวพี่น้องครับไม่รู้ว่าออกซิเจนหมดไหม
ตัวเล็กหมดเลย
นะครับอันนี้ประมาณเกมนะครับว่าถ้าว่าเปกันออกซิเจนอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
ตัวแดงเลยว่าไม่ได้ตั้มไม่ได้โตเลยนะตัวแดงไม่ได้โตว่าเป็นจินเป็นนั้นเลยนะวัวชนนะ
ขาดออกซิเจนมาได้กับเปครับ ต้องต่อต้องต่อ
สองต่อดำโค้มไปแดงเวียงรับมาแดงป้ามาแดงจุกไปต่อได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับทำเยี่ยมดีครับ เยี่ยมดีเลย
ดำทอดรับมา
เบอร์ปนาไม่มี
ดำต่อสองดำต่อสองเลยว่าตัวแดงไม่ได้เลื่อมตัวดำเลยนะ
ชนเก็บเยี่ยมเก็บส่งมาที่นี้ครับ
ราคาหน้า
นะครับถ้าเป็นมวยตรงนี้นะครับก็เลยว่าลักเลี่ยมชนหลังเลี่ยมดีว่าจนเป็นมวยว่านี่ตัวดำเลยครับ
สองต่อนะสองต่อนะสองต่อนะ ดำต่อสองดำต่อสองดำต่อสอง ดำต่อสองเบิ้ลมาลองดำไอ้ดำก้มมาแดงเวียงรับไป
งัวเลยเหรอ
เข้าไปจนเป็นบา
ไอ้แดงก้มดำลอยดำฟิตมา
มาช่วยมีอยู่ที่มาช่วย
ตัวแดงดำมาลองลอง
ต้องรองแล้ว
สองลอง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 
นะครับทำกันเอาเองนะครับต้องรองแล้วนะครับ
สองลองสองลองสองลอง
ไอ้ดำก้ม
ไอ้ดำอัดดำลบดำก้มแดงลุดแล้วไป
ต้องต่อหาไม้ต้องหาต่อ
สองห้าต่อสองห้าต่อสองห้าต่อ
ต้องมาต่อนะต้องมาต่อนะ
ไม่กดลงเลยดิ
ตัวแดงงบเหนื่อยนะจนตัวแดงงบเหนื่อยนะทำไมนะเป็ดนาทีบ้านนะเวลาจนเป็ดนาทีบ้าน ราคาอยู่ดำตลอดนะราคาอยู่ดำตลอดนะ
เป็นเรื่องไอ้ดำ
ซี่นะตัวดำ
ได้เปรียบกันนะครับลูกยาว
ตัวแดงข้าว
ไม่ปลาตาด้วยเลยครับหลักต่ำหลักเก็บเลี่ยมไปที่ไหนได้กับสมัครดำตัวแดงก็เต็มตีเลยเพื่อนนะครับพยายามมีโต้พยายามมีเดินเข้าไปหานะครับแต่ว่าตัวดำไม่ปลาตาด้วยนะครับ ราคาต้องมีโต้หลัง ต้องมีต่อรองนะครับ อยู่บักทอนะครับ ไม่ชนเลยดำนี้เลยเจือเลยนะแต่ตัวแดงไม่ปลำตัวไม่ลำเลยตัวนี้
เดินมาดำก็ต้นต้อยเลยนะ แต่ว่าหลังตุ้มหลังตุ้มเลย
เดี๋ยวอันนี้พี่น้องครับดำเหี่ยวเล็ดนะครับดำเหี่ยวเล็ดนะครับ
ตัวดำเหี่ยวนะตัวดำเหี่ยวนะ
ทำ
ตัวดำเหี่ยวซึมนะตัวดำเหี่ยวซึมนะ
เล่นเลยตรงแทงกับโอ้ตัวโค้งกับเปเปลุยเปมาด้วยเล่นตัวมาพื้นมาเปฮิตมีเปเทศกับธรรมดา ตามหมอวิ่งครับ ลอง
ลอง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 
นะครับแต่เล่นตัวต่อกับตรงแทงนะครับไม่กินไม่มา เบียร์เทศนะครับบอกเลยว่าบอกวันมันไม่มีโบนัสนะครับถ้าวันไม่มีโบนัสกับพี่น้องโอ้ยครับ
ใช่ใช่เล็กใช่เล็กใช่เล็กขึ้นมาดิ
ราคาขึ้น1,300แล้วนะครับก็ได้เอาตัวเหี่ยวนะครับ ตัวนั้นมันไม่ต่ำเลยนะครับ
ลองนะสองลองนะ
เล่พ่อไม่ได้คิดกันนะครับสำหรับตัวดำนะครับพอเปืนไม่ต่ำไม่ชุนนะครับ
ไอ้ดำเดิน
ไม่เดินตัวดำชุนไม่ไก่โชกกันครับ พี่น้องเลยจังว่าดีๆนะครับ
ตัวสองหาสองลงนะดำตัวสองหาสองมีลงนะ
งานรองนะครับ
สองหาต่อเฮ้ยนะครับเลย
แดงอยู่นะแดงอยู่นะ
สองต่อเลยสองต่อสองต่อ
อย่าลืมนะพี่น้องนะเล่นตัวต่อ
เบิ้ลมาต่อนะเบิ้ลมาต่อนะเบิ้ลมาต่อนะ
ผมไม่ว่าปันคือประกันตัวนะครับ
ปันลอยต่อนะปันลอยต่อนะปันลอยต่อ
แต่ว่าตาช่วงผมมองเลยตัวดำนะครับ
ดำต่อไปลอยดำต่อไปลอยแดงรวมมา
ตัวน้อง
ปันลอยลองเรา ปันลอยลอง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 
หน้าต่อหน้าต่อเลย
ราคาบนโลกขึ้นลงแล้วราคาบนโลกขึ้นไปหน้าลงแล้ว
เบิ้ลมาลองนะเบิ้ลมาลองนะ
นะครับมั่วได้ตีราคามันลงนะครับมั่วได้ตีมัน
เบิ้ลมาลองเบิ้ลมาลอง ตัวแดงตื้อเดินมา
นะครับผมยิงราคาตรงกลางว่านะปันลอยอย่างรองนะครับตรงกลางนะครับเต่าเกยังร่องปันลอยนะครับเต่าเกยังร่องปันลอยนะครับ
ปันลอยลองนะปันลอยลองนะ ไอ้ดำโก้ง ตัวแดงเลยแล้วเรา
ไม่ได้ใจเปมันจากได้เปจากยึดได้เปน้ำใจ
เป น้ำใจ
เดี๋ยวผมไม่ได้เยอะเปแต่ตัวน้ำผมเองนะมันปั๊บปุ่น นะครับเต่าเกยังรอบปันลอยมาสองปันหน้าไปน้องครับ รอดมา ก็อย่าว่ากินเศษกินเศษประมาณเจก นะครับขามันรถขาก๋วยเตี๋ยวขาข้าวขาอะไรครับ
ปันลอยลองนะปันลอยลองปันลอยลอง
ขาลูกน้องแล้วก็พอได้กินครับพี่น้องครับ ลองปันลอยต่อเพื่อปัญหา
เบิ้ลปนาต่อปันลอยลองนะเบิ้ลปนาต่อปันลอยลอง
นะครับตั้มกันเอาเองนะมาจริงเออ ผมบอกเลยอย่าไปลองกูนี่อย่าไปลอง ลองไม่ได้หมด ไอ้แดงกี้ครับแดงกี้ครับแดงกี้แดงกี้แดงกี้
แดงกี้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  แดงกี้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 
เอาตะปูเลยต้องไปนะครับแดงเริ่มเหนื่อยไปเพื่อนะแดงเริ่มจ้าเริ่มเหนื่อยไปเพื่อนะครับ เริ่มไม่ค่อยเดินก้าวตัวดำเลยนะครับ แต่ไม่ด้วยนะครับ นะครับตัวแดงเริ่มจ้าพวกนี้ตัวแดงจ้าลงแล้วนะตัวแดงจ้าลงแล้วนะครับตัวแดงเริ่มเหนื่อยลงไปได้ยินนะ
ไอ้ดำติ้มไป
ไอ้ดำมันอยู่ในใจนี่กับตาเบื่อไม่ชนไม่ชนด้วยครับ หลักต่ำไปที่เก็บเลี่ยมเก็บซุ่มไปเรื่อยๆ นะครับตัวแดงขี้แล้ว
ราคาพันลอยนะ ดำต่อพันลอยนะ
ลอยลองลอยลอง
กันเลยโตมันเลยโตนะมัน
พันลอยต่อนะ ดำต่อนะดำต่อนะราคาอยู่ดำตลอดนะราคาอยู่ดำตลอดนะ12 นาทีบ้านแล้วนะเวลาจนบ้านไปแล้ว12 นาทีนะ
ตัวดำมันมีโคตรเที่ยวอย่างเดียวแบบไม่ทำเพื่อนกันเลยนะจนเรื่อยๆจนถึงกระจังไม่ถึงกระจังเหมือนกันนะครับ แต่มันแต่ต่ำนักนักถึงมั้งนะครับตัวแดงยุบได้ครับ อันนี้มันต้องให้ตัวแดงเปิดเกมคนอย่างเดียวนะครับใช่ไหมพอตัวแดงเปิดมาลูกลงมันหลักต่ำกับตัวดำ ตัวแดงมันชาไปหมดแล้วนะครับเริ่มไม่อ่านเดินกลับมาเลยนะครับ อย่างรอยนี่แป้งเลยนะครับสำหรับตัวดำนะครับ
ไอ้ดำจิ้มไอ้แดงต้อยแดงต้อยแดงยอมแดงยอมดำต่อเป้ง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  เร็วว่าแดงมีอาการลึกมีอาการย่อมนะเร็วว่าตัวแดงมีอาการย่อมนะแดงย่อมแดงลึกแดงย่อมแดงลึกแดงย่อม
มือเราต้อยมือเราต้อยมือเราต้อย
แป้งดำแป้งดำแป้งแดงเร็ว
แดงลึกนะแดงลึกนะแดงลึก
มา
ลงเล่นเร็ว
เดี๋ยวผมตอนนั้น
ตัดใจตัวเองกับตัวดำไม่จุดได้เลยพี่น้องกับตัวจนนะครับผมบอกเลยอย่าไปร้องอย่าไปร้องนะครับถึงกลางรัวผมยังไม่ตกใจเลยเพราะว่าตัวแดงมันชนที่ตู้เกินกว่านี้
เบอร์นาเลยตอนนะเบอร์นาเลยตอนนะ
แต่ข้าวที่ทุกหยอดลงไปแหละ
มันสู้เลี่ยมตัวดำไม่ได้เสียเปรียบกัน ได้น้ำหนักอย่างเดียวดำมันชุ่งเลย ได้เปรียบเกิน ถึงจนเป็นอ่ะ
ดำตัวเป็น
โอ้จะแปลงระบาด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  ระบาดระบาด
ตัวดำมัน
ลุกอย่างเดียวลุกอย่างเดียวเกิดมาตั้งทีต้องลุกอย่างเดียว
ว่า
ในเบอร์ละก็กี่บาทจะได้เบอร์ดำมากี่บาทจะ อันไหน อันไหน อันไหนในเบอร์ดำมากี่บาท ในรถท่านเนี่ยไปที่ว่า โลกลาวเจ้าแบบนี้ทำไม
ตัวแป้งนะตัวแป้งนะตัวแป้ง
ดำต่อเป้งนะดำต่อเป้งดำต่อเป้งดำต่อเป้ง
ราคานะราคา
ยกไม่มากกับมัน เดี๋ยวไปบางคำไปบางคำตัวยาว ไปดูคนยก อ๋อ
ไปหน้าปากไว้ ดำต่อเป้งนะดำต่อเป้งนะ
ปากมา เดียวเลย
ไอ้ดำอีกรอบ
แดงหน้าดำแปงดำแปงดำแปงมันล็อกไปเล่นแล้วนะมันล็อกไปเล่นแล้ว
ดำต่อเพลงนะดำต่อเพลงนะ
แดงเนื้อจังเลยนะครับตัวแดงเนื้อจังเลย ชัดใจแดงครับตัวดำไม่จุดเลยเลยพี่น้องเล่ตัวดำไม่จุดเลยครับ จุนไป
ไล่ลากาเลยนะไล่ลากานะ
จุนละเอียดนะครับ
ไม่ละกันนะไม่กัน
แดงมันอึดอัดไปเองนะครับวัวชนนะอึดอัดพยายามแล้วเผื่อนกันนี่ครับแต่ว่าไม่พยายามที่นะครับแต่ว่าลักเลี่ยมของตัวดำมันเลือกคืนครับวันนี้
ไอ้ดังโอ้ยดังง
หลักตันไปทีละยิบนะครับทำให้แดงยุบไปทีละยิบนะครับกินเลี่ยมกินซุกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าชนไม่เป็นนะกันที่ไม่วิ่งกันที่นะครับราคาเป็นเกการนางหญิงนะครับ นะครับก็เร็วตัวแดงทำไรตัวดำไม่ได้นะครับราคาแพง
ล็อกไม่เล่นกันเลยไม่รู้
คนลกไม่เล่นกันเลยนะไล่ลากาเลยนะทำไมนะ โอ้ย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  อย่าไปโยกไปนั่นนะ
นั่งฝาก
ดำ
ลานลอยล่อง ลานลอย
ลานลอยร้อยละบาทใช่ไหม
มื่นลอยมื่นลอยล่อง
ลอยละ25 ตังค์ เบิ้ลลอยลอยละบาท
ดำต่อเพลงนะดำต่อเพลงนะ
มื่นต้องลอยล่องมื่นต้องลอย มื่นต้องลอยนะได้ของไว้
ต้องมาตีบ้านโบตีบ้านนะ
มื่นต้องลอยล่องไม่ได้มื่นต้องลอย
ได้เล็กเลย
ได้เบิ้ลเลย
เก้ายิ่ง
ได้เป็นต้องลอย เลี่ยงกายจังลาวดิ
เอาแต่อุ่นกว่านะปั้นไง 5,000 ลอย ดีนี่ ยืนกันมาเลย
แต่ควยได้แย่งปัดรอยฟันนะที่เราทำเบื่อทวงควยได้
ไม่บัง
ไม่บังกันไม่ว่า
ไปเลยอย่าเล่นเลย
ไปได้กันเลยเลย
ไม่มีราคาเล่นเลยผม
ไปว่าเราจะเจ้า ลกไล่ราคาเลยนะมัน
มันอยู่ถึงน้ำเลย
ไล่ราคานะไล่ราคานะ
ตำตอนไหนกับ
โล ก็รออย่างว่าตัวน้ำ
ไม่ตำเพื่อน
มีนาตอนไหนนะก็รออย่างว่าตัวน้ำมีนาตอนไหนนะ เบอร์แดง ไอ้เบอร์แดง โอเค ไอ้แดงก้ม
ไอ้แดงนอกไปนอกเลยลูก
5,000 ลอย เบิ้ล200
มื่นลอยล่องวันนี้ มึงต้องลอยล่องไม่ได้
เบิ้ล200
เบิ้ลลอยลงปั้นไงอาจารย์ หนาเต้นเลยหนาเต้นเลยอาจารย์
5,000 ลอยก็ได้
หนาเต้นเลยอาจารย์ อาจารย์ลงเบิ้ลเอาจ้ะ ลงเบิ้ลลอยปั้นหนึ่ง
เบิ้ลลอยเบียร์ลองปั้นหนึ่ง
หนา
เต้นหนึ่ง
อาจารย์ใจดำมัน
<laughs> เวลาเย็น18 นาทีนะเวลาเย็น18 นาที
27 ครับ 27 หรือ 27 นะ
28 18 18
18 นาที
เลยเกี่ยวว่าหมดเลย18 นาที50 วิ
ว่ามาทำที่เรื่อยเลยวันนี้
18 นาที 18 นาที50 วิเลย
โอ้มันไม่ทำเปื่อนไงใช่ไหมเนี่ยแต่ตัวเองไม่ทำมันไม่ทำเลยมันวางกินได้อยู่แล้ว แต่ว่าเปื่อนเนี่ยยืมมันได้เลยนะ
เนี่ยแต่ต้นกลางให้เจอไอ้ดำ
ไอ้ดำไปก็ควายไปก็ใจ
ตัวดำไปก็กลางใจจิกนะตัวดำไปก็กลางใจเตะ
เร็วไปลงกับไปดูเล่นราคาไม่เร็ว
ล็อกก็ไม่เล่นกันแล้วนะราคาอะไรราคานะจะมาอีก
นอกได้นอกเลยแดงนอกได้นอกเลย
เอาปันลอยลงขึ้นลาวบนล็อกเอาปันลอยลงขึ้นลาว
ลอยลงไปลอยลงไปลอยลง
ไปหน้าท้องลาวครับผมทำเลี้ยงใกล้ลาว
ลอยลงนะไปลอยลง
ครับราคาปันลอยลงขึ้นลาว
ตัวดำก็อบในกันเบอร์นะยิงละไปเบอร์ตัวดำก็อบในกันเบอร์นะ
ไอ้ดำเหมือน
ลอยมีล้อมีลองแล้วนะอินเต็กไม่เร็วจน ปันลอยลงนะปันลอยลงปันลอยลงปันลอยลง
ไม่ทำเลยนะผมไม่ทำให้นะครับแต่แรกสังเกตแต่ว่าถ้าตัวดำไม่เดินเข้ามาก้อนเนี่ยตัวดำไม่เริ่มก้อนเลยครับเริ่มก้อนเปื่อนไม่เป็นครับ
เมื่อหน้าลอยได้บังได้แต่ว่ามันลอยเป็น ว่าเล่นแล้วทุก
นะครับ
แน่นะที่มันที่เล่นเลย มันเลยจะติ้มไปที่
ตัวดำเลี้ยงได้นะครับพี่น้องนะผมบอกเลยไอ้ดำมันถ้าเปื่อนไม่ทำมันเนี่ยเลี้ยงแต่ไม่ทำนะครับ มันจุดไม่แก้มันจุดไป
เฮ้ย ไอ้เลยอ่ะ เนี่ยจะโยกกันเลยไม่เอา เดินมาต่อไปลอยลองเดินมาต่อไปลอยลองนะตัวดำอย่าจะต้อยนะ
ตัวโตเราต้องแทงนะครับไม่ว่าราคาไหนกัน
อย่าจะโยกมาอย่าขนกันนะดำนะ
เพราะว่าพวกแพ้เนี่ยผมบอกไปนะครับพี่น้องครับแต่พี่น้องเล่นมวยไม่ออกทันทีครับพี่น้องเล่นว่าก้านน้อยเลยครับ
นี่
แต่ถ้ามาพลิกเป้เนี่ย
ไอ้ดำรวบ
เล่นมวยจนไม่ออก
ไอ้ดำมีรวบดำรักเด้งต้อยเราตัวเด้งยังเจ๋งลิงอยู่เลยนะ
ยัดเข้าไปแล้วครับเพิ่มไปได้ครับเพิ่มไปได้ครับ
ไปลอยนี่ ดำต่อไปลอยนะดำต่อไปลอย
เยี่ยมยังยา
แต่นี่ว่ากูนี่แต่ว่าจุดร่วนกันสัตว์เกือกกันเลยนะ แต่ว่าจุดร่วนสัตว์เกือกกันเลยนะ
แดงที่ข่าวว่าแล้วครับไอ้ดำมันไม่ยอมตั้มเองไอ้ดำมันไม่ยอมพิการเอง
ได้ไปแล้ว
ตัวดำมันไม่ยอมนับนกมันไม่ยอมทำนกนะ ดำต่อไปลอยนะดำต่อไปลอยดำต่อไปลอย
ไม่มีความมันไม่คิดในตัว ยังดาบนยิ้มยัง มีความหมายยึดในตัวนี่ก็เป็นในเพมันได้เลยนะ อันตายโอ้ปี ตัวมันนั้นในไม้นี่นะตัวมันต่ำเกินตายไหม
ไปถึงแต่นี้
แล้วก้มโคก็ได้
ไม่เดียว ไปลอยนะไปลอย เด้งรูดไปล่างลาวนะตัวเด้งรูดไปล่างลาวนะ
แดงรูดไปล่างลาวไปลอยต่อลาว
ไปลอยต่อไปลอยต่อไปลอยต่อ
เรียงใกล้ ตั้งก็ต้องลองได้ดำ
ไอ้แดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่ง ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียวนะ21 นาทีดำได้ไหมเดียวนะ21 นาทีดำได้ไหมเดียวนะ ดำได้ไหมเดียวดังรอดำรอจูมือนะดำได้ไหมเดียวดำรอจูมือนะ หลังซาสกายเล็บเรือบักโตบักโตนะโค้งน้องไก่ บานกระเซดินนะ ดำเป็นพระชนะไปเลยดำชนะไปเลยดำชนะไปเลยหัวอยู่นี่ ดำชนะไปเลยนะดำชนะไปเลยนะ21 นาทีนะ หลังซาสกายเล็บเรือบักโตโค้งน้องไก่บานกระเซดินนะ ดำน้ำเงินเป็นพระชนะดำหัวโตเป็นพระชนะนะ
ดำชนะนะครับดำชนะนะครับ
วันนี้เลยต้องคุณ นี่สี่แสนสองหมื่นระวังแดง